วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของตุ๊ดจ๋าพาตะลุยด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ คือจะบอกว่าบาสอะจะไม่ทำคลิปแบบนี้แล้วนะเพราะว่าจะเน้นไปทางคลิปกินละ แล้วปรากฏว่ามีคอมเมนต์เยอะมากนะคะ ว่าแบบว่าเฮ้ยพี่บาสรีวิวห้องหน่อยค่ะรีวิวห้องหน่อยค่ะอัปเดตห้องหน่อยค่ะ ซึ่งบาสจะบอกว่าบาสเนี่ยยังไม่ได้ทำต่อ EP นั้นเลยที่แบบว่าเฮ้ยตั้งแต่ติดวอลเปเปอร์อันเก่าเข้าใจป่ะทุกคนค่ะที่เป็นสีดำเนาะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าห้องเก่าที่บาสอยู่เนี่ยเป็นธีมสีอะไรยังไงสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามใหม่ยังไม่รู้เนาะคือปกติห้องเนี้ยเป็นห้องแบบพื้นปูนเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งน่าจะมีภาพ insert แต่ถ้าไม่มีก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็จะเป็นภาพปูนเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ปรากฏว่าบาสเนี่ยมาอยู่นะคะ ก็มีการพัฒนาหลาย ๆ อย่างในห้องนี้นะคะ เพื่อให้ห้องเนี่ยมันดูดีขึ้น มันจะได้ให้ตัวแบบว่าไม่สกปรกอะไรอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่ากดไลค์กดติดตามบาสด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่ต้องกดแชร์กดไลค์อย่างเดียวพอแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยด้วยอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนค่ะบาสจะพามาดูห้องว่าเฮ้ยตรงเนี้ยบาสเปลี่ยนแบบนี้นะ ตรงนี้เป็นแบบนี้จากเมื่อก่อนที่แบบไม่มีอะไรเลยแล้วเป็นธีมสีดำที่แบบสกปรกสกปรกนะคะคุณผู้ชม มาทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่าห้องบาสอะสวยขนาดไหนเป๊ะขนาดไหนปังขนาดไหนแล้วจะมีแผนทำอะไรเพิ่มไปดูกันเลยเดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมค่ะกดไลค์กดติดตามบาสด้วยนะโอเคค่ะ มุมแรกนะคะเป็นมุมนอนนะคะคุณผู้ชมค่ะก็สังเกตได้ว่าเฮ้ยมีแอร์อันนี้มันเป็นแอร์ตู้นะคะทุกคนค่ะเป็นแอร์เคลื่อนที่อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็รู้สึกว่าเย็นเฉพาะจุดแล้วก็ประมาณครึ่งห้องนะคะ แต่ก็ราคาก็สูงอยู่ถ้าว่าจะซื้อจริง ๆ หรือว่าห้องติดได้จริงๆนะแนะนำซื้อเป็นแอร์บ้านนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่ากรอบรูปนะคะ เพื่อให้แบบเวลาอัดคลิปน่ะมันก็จะได้ดูมีอะไรอันนี้คือมุมห้องนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็นโต๊ะทำงานนะคะแบบว่าเฮ้ยมานั่งตัดคลิปตรงนี้ใส่ชาร์จจะวางอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะท่านผู้ชมก็ตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนฝั่งเครื่องแต่งตัวนะคะ ก็จะเป็นมุมนี้นะคะ ทุกคนค่ะอาจจะดูรกๆหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะพอแต่งตัวมุมนี้เสร็จนะคะ แล้วก็หันไปดูว่าเฮ้ยวันนี้เราลุคเป็นยังไงแบบโอเคไหมอะไรยังไงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วส่วนตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็น feel ที่แบบเฮ้ยเราแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จเพิ่งทำอะไรเสร็จก็มานั่งแบบ skincare แบบนี้นะคะทุกผู้ชมค่ะอ๋อบาสลืมบอกนะคะวอลเปเปอร์นี้นะคะทุกผู้ชมค่ะบาสวอลเปเปอร์นี้ทั้งหมดทั้งห้องเนี่ยใช้ประมาณอยู่ที่ 5-60 แผ่นนะคะทุกผู้ชมค่ะราคาต่อแผ่นก็ประมาณ20 กว่าบาทหรือ 20 กว่าบาทก็ถึงหมดไปทั้งหมด1,400 1,500นี่แหละจำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เป็นตู้รองเท้านะคะ คุณผู้ชมใดๆอันนี้บ้านเราของปลอมนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นแบบว่าชั้นเก็บแบบโทรศัพท์สบู่นะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นวงแว่นแว่นดงแว่นดำนะคะอยากจะโชว์อยู่นะกล่อง iPhone เพิ่งซื้อมานะคะท่านผู้ชมเลิศไหมก็ห้องบาสก็เล็กประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็จะจัดโซนเป็นหลาย ๆ มุมเนาะโอ้ยลืมอ่านหน้าห้องหน้าห้องบาสมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าครั้งนี้จะเปลี่ยนใหม่นะคะ ทุกคนค่ะติดวอลเปเปอร์สีโทนห้องเลยนะคะ แบบในห้องแล้วตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะติดแค่นี้พอนะคะ ประตูเนี่ยเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวจะซื้อวอลเปเปอร์เนี่ยมาปิดเป็นประตูที่แบบหรูๆเก๋ๆแล้วจะมีร่มแล้วก็มีตรงมีโต๊ะเป็นข้างนอกเนี่ยจะทำให้มันเป็น feel แบบคาเฟ่มากที่สุดนะคะทุกผู้ชมก็ประมาณนี้เลยค่ะรอติดตามข้างหน้านะคะ ทุกคนค่ะว่าจะเป็นอะไรยังไงนะคะคุณผู้ชมทุกคนห้องบาสก็เป็นประมาณนี้แหละเพราะว่าบาสจะจัดโซนเป็นหลายๆมุมนะคะทุกผู้ชมค่ะอ๋อที่สำคัญนะคะทุกผู้ชมค่ะ ไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยเอาตังค์มาจากไหนอะไรยังไงนะคะทุกคนค่ะ add ไลน์ที่ขึ้นตามหน้าจอนะคะทุกคนค่ะมีเกมหลากหลายให้คุณเลือกเล่นนะคะทุกคนค่ะถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะคะ แต่เล่นต้องใช้สติด้วยนะคะทุกผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากมีเงินก็ตามไปเลยค่ะท่านผู้ชมโอเคค่ะทุกคนก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะใครคิดว่าห้องบาสเนี่ยแตกต่างอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้วยนะคะทุกคนค่ะจากห้องแบบนี้กลายเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ มีความเปลี่ยนแปลงยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะและคลิปต่อไปอยากให้บัสทำอะไรหรือว่าอะไรนะคอมเมนต์กันเลยไปเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้บัสขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายคลิปแบบสั้นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นคลิปแบบยาวๆเอาเป็นว่าทุกคนค่ะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เกี่ยวกับหน้าห้องเสร็จแล้วอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ <laughs> ตื่นเต้นมาก